สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น Unreal Gold Edition กับ Happy Tyler เล่นนามอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเกมกันหน่อยเพิ่งเริ่มเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวมาเล่นต่อกันนะ โอเค เดี๋ยวซูมเดี๋ยวโหลดเกมก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็ continue อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ จะเข้าไปยังไงเนี่ย โอ้ระเบิด เข้าในนี้แหละ นี่อะไรเนี่ย โอเค ประตูนี้ไม่เปิดเหรอ โอเค เดี๋ยวเข้าอีกทางหนึ่ง เพิ่งได้เกมนี้เมื่อวานนะ เดี๋ยวถ้าแจ็คเล็กโลอยู่ตรงนี้สวัสดีด้วย น่าจะเข้ายังไง อ้าว อ้าว เข้าได้แล้ว อ้าว ตาย ตาย ตายเบชตาย ฮะ คอมตัวนี้ไม่เคยกระตุก เกมเก่าครับ แต่เนี้ย ตายซะ โอเค Sound effect เสียงเหมือน Need for Speed Porsche เลยเนี่ย ทำไมมันมืดอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ มันแรงเอ้ย เดี๋ยวกลับไป เฮ้ย อะไรวะ หนี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มืด ใครจะไปเห็น Slender Man มาเหรอ อะไรวะ เฮ้ย ไอ สัตว์ประหลาดอีกแล้ว ตายเบชตาย ร้อย ง่ายนะ แต่ไม่ไฟเป็นอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวได้ซีเจอร์หรอก โอเคได้ละ ทำยังไงกับไอ้เนี่ย อ๋อ อ่านภาษาอังกฤษออกนะ ตอนนี้อยู่อเมริกา ก็เลยอ่านภาษาอังกฤษออก ไม่มีปัญหา ถ้าเราออกไปแล้วก็จะไม่มีปัญหา นั่นไง ตายเอ้ย ตาย นี่ไง มีอีก สงสัยประตูนั้นอันล็อกละ นั่นไง อันล็อกแล้ว นี่กระสุนอะไรเนี่ย ครั้งแรกนะเนี่ยที่ได้มาได้เล่นด้วยกันนะ ตอนนี้แจ็คได้ ถ้าแจ็คลิกโลมาดูก็สวัสดีด้วยนะ อ้าวปืนหมด ปืนหมด โอเค เดี๋ยวกลับมานะ มีคนมา โอเค เรียบร้อยละ โอเค ต่อนะ 50 bullet สั่นสั่น นั่น ตายซะระเบิดเลย เร็วมาก คอขาด ฮ่าฮ่า เอ้ย เนี่ยมิสเลย โอเคไปทางนี้ก่อนนะ เฮ้ยเราไปทางนี้หรือยังอะ ไปแล้ว เดี๋ยวพักประมาณ10 นาทีนะ เพราะไม่อยากให้ไฟล์มันใหญ่ เฮ้ยนี่มันที่เดิมเนี่ย ทำไมเรากลับมาที่เดิมล่ะ ค่อนข้างจะมันนะเนี่ย หลายปีแล้ว ยังมันอยู่เลย เจอแล้ว โอ้เราไม่เข้าทางนั้น เฮ้ยทางเดิมเนี่ย ไม่รู้วันหนึ่งจะต้องจะให้ทำ ไอ้ live stream จากไอ้ Twitch ดีไหมเนี่ย หรือบน YouTube พอ YouTube มี live stream แล้ว โอเค ตรงนี้มีต้องใส่เข้าตรงนี้แน่ เนี่ยเล่นบน Alienware ที่รีวิววันนั้นนะ ยอดมากคอมตัวเนี้ย เดี๋ยวจะบอกอีกทีเรื่อง Alienware คอมตัวนี้จะไม่มีที่ไทยก็รู้ ราคาแพงด้วย แล้วจะแพงมาก 1,395 ดอลลาร์ ไม่รู้จะกี่บาทแต่มากกว่าหมื่นมากกว่า 20,000 บางคนอาจจะมี ASUS ROG Laptop นะ ไม่ค่อยจะแพงเหมือนไอ้เครื่องเนี่ย โอเค อย่าลงไปตรงนั้นอย่าลง เฮ้ยแรงจัง ไปไหนเนี่ย นี่มันอะไรอ่ะเล็บ ไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย ทำยังไงอ่ะ mess up อีกแล้ว โอเค ไม่รู้จะเล่นยังไงไม่เคยเล่นเกมนี้ เพิ่งเล่น วันนั้นเล่นแต่ไอ้บอโคสุเดคโคโทล่าดันซู2อ่ะ เรียบร้อยแล้วภารกิจอ่ะ น่าสนใจมากเลย ไอ้แจ็คลิโกร เอามีเกมนั้นด้วยก็เลยจะลองเล่นเอาสุดยอดมากแต่ยาก ไอชื่อแจ็คอาจจะเป็นชื่อที่นี่นะไม่ค่อยจะแย่นะ อ้าวเฮ้ยยิงเหรอยิงเหรอไอ้หูล็อกเก็ตด้วย RPG โอเคตรงนี้แหละ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยว คราวหน้าเดี๋ยวมีคนชื่ออะไรนะ ไอ้ตายแล้วโอ้ โอเคเดี๋ยวคราวหน้าเจออีกทีเดี๋ยวคราวหน้าเจอคนชื่อไลนัส ครับสวัสดี ตายแล้วโถเฮีย